ข่าวดีของคนที่กำลังเล็ง MacBook Air ตัวใหม่ที่เป็นชิป M3 นะครับ ตัวเนี้ยคุณสามารถซื้อแล้วเลือกเป็นรุ่น ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกได้เลย เพราะว่าเขามีการหันกลับมาใช้ชิป เอส เอส ดี แบบคู่เหมือนตอน เอ็ม หนึ่ง แล้ว สปีดดีกว่าตอน M สอง เยอะเลย จำกันได้ไหมครับคุณผู้ชม สมัยก่อน MacBook Air M หนึ่ง โอ้โห ใช้ชิปไอตัว เอส เอส ดี นะครับ คือต้องบอกว่าบน Apple เนี่ยนะฮะ อย่าง MacBook Air เนี่ย ไม่ว่าจะ แรม หรืออะไรเนี่ยไม่มีสล็อตนะฮะ พอเป็น เอส เอส ดี เขาก็ใช้วิธีฝังชิปลงไปบนบอร์ดเลย รวมอยู่ไว้ทีเดียว แต่เดิมเนี่ยตอน เอ็ม หนึ่ง เขาใช้ชิป เอส เอส ดี สมมุติ สองร้อยห้าสิบหก กิก เขาใช้ชิป เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองอัน แล้วจับ RAID ศูนย์ RAID ศูนย์คือทำให้ memory สองตัวนี้มันวิ่งพร้อมกัน แบ่งงานกันทำคนละครึ่ง ก็ได้ speed ที่ดี แต่พอมาเป็นรุ่น M สอง ใส่ชิป M สอง เข้าไป มีการเปลี่ยนแปลงไอ้ตัวชิป Memory ที่เป็น ROM ตัวนี้ครับ ใส่แค่ สองร้อยห้าสิบหก ตัวเดียว มันเลยมีปัญหาก่อนหน้านี้ผมเคยอ่านข่าวไปแล้ว มีปัญหาว่า เอ้ย มีดราม่าว่าชิป M สอง เนี่ย โอ้โห read write ในการเขียนและอ่านข้อมูลเนี่ย มันน้อยลงกว่าเดิมกว่าชิป เอ็ม หนึ่ง ก็ดราม่ากันอยู่พักหนึ่ง Apple ก็เลยออกมาให้ความเห็นว่ามันเป็นเทคนิคการผลิต ชิป สองร้อยห้าสิบหก กิก มันราคาดีขึ้นแล้ว แล้วเทคโนโลยีมันก็ใหม่ ใส่เข้าไปเนี่ย speed ดีไม่ต้องห่วง การที่คุณ test แล้วได้ตัวเลขน้อยลงเนี่ย มันไม่มีผลต่อการทำงาน เพราะการทำงานเนี่ยมันเพียงพอ ก็อ้างกันไปตอนนั้นนะครับ แต่ทำไมพอมาเป็นชิป M สาม <laughs> MacBook Air ตัวใหม่ชิป M สาม นี้นะครับ พอเริ่มออกขายมาทุกคนได้เริ่มได้เครื่องกัน ช่อง YouTube Max Tech นะครับ ก็ไปเอา MacBook Air ชิป M สาม มาทดสอบ ผลปรากฏการ read write ของ เอส เอส ดี นะครับ ในตัว สองร้อยห้าสิบหก กิก เฮ้ย ดีกว่าเดิม ดีกว่าสมัย M สอง ตอนสมัย M สอง เนี่ย read อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก พอมาเป็น M สาม สองพันแปดร้อยแปดสิบ โอ้โห speed ดีกว่าเดิมเกือบเท่าตัว เรียกได้ว่ากลับมาดีเหมือนตอนที่เป็นชิป M หนึ่ง แสดงว่า Apple เนี่ยรู้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นแหละว่าเอ้ยการเปลี่ยนเป็นชิปเดียวนี่ยังไงมันก็สู้ RAID ศูนย์ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เนียนๆไปก่อน แล้วแก้ตัวไปแล้ว แล้วก็ปล่อยผ่านไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอชิป M สาม เรากลับมาใช้ชิปคู่เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> ตอนที่เป็น M สอง เนี่ย คนที่จะซื้อเครื่อง MacBook Air M สอง นะครับ แทบจะต้องกัดฟันไปซื้อเป็น ห้าร้อยสิบสอง คุณถึงจะได้ชิปที่จับ RAID สองร้อยห้าสิบหก คู่กับ สองร้อยห้าสิบหก คุณถึงจะได้ speed ที่ดี ใครซื้อ M สอง แล้วซื้อ สองร้อยห้าสิบหก กิก speed นี่ drop ลงมาอย่างเห็นๆเลยนะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ MacBook Air M สาม ตัวนี้นะครับ คุณซื้อ สองร้อยห้าสิบหก กิกได้สบายใจเลย เพราะว่าความเร็วในการอ่านและเขียนจากชิป เอส เอส ดี นะครับ เขามาเป็นคู่แล้วจับ RAID ศูนย์เหมือนเดิมแล้ว คราวนี้ก็สบายเลยอ่ ไปจัดกันเลยกับชิป M3 โอ้โหได้ข่าวว่าราคาไม่แพงด้วยไปจัดกันเลยครับ
ล้ำหน้าโชว์